ไทย
อ่ะต่อไป เลข อันนี้เลขอะไรคะ
หนึ
เลขหนึ
่งส่อง
ง สอง สาม
สา ม สี่
ห้า
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะเด็กๆท่องได้ แต่ไม่รู้ว่าเด็กๆจะรู้จักตัวเลขจริงๆไหมอ่าเดี๋ยวให้น้องโตโน่ เลขเจ็ดอยู่ไหนเลขเจ็ดอยู่ไหนโตโน่มาชี้ตรงนี้เลยลูกอยู่ไหนคะ อยู่ไหนคะถูกไหมคะเลขเจ็ดขาเป๋
ถู
ถูกอ่ะปรบมือให้โตโน่หน่อยค่ะ
คุณครูนะน้องก้าวบอกว่าบ่ถูก
ถูกอ่ะในเลขเจ็ดอ่ะต่อไปน้องก้าวบ้างน้องก้าว น้องก้าวเลขหกอยู่ไหนเลขหกอยู่ไหน อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ ถ้าเห็นแล้วชี้เลยค่ะ หนึ่งสองอุ้ยถูกไหมคะ
ถูก
อ่ะถูกปรบมือให้น้องก้าวหน่อยค่ะ อ่ะต่อไปน้องมะขามค่ะ
มาขาไปแล้ว
เลข เลขเก้าอยู่ไหนเลขเก้าอยู่ไหน
สีฟ้า หนึ่งสองสามสี่เก้า
ไม่บอกไม่บอกเพื่อนนะคะเราจะไม่บอกเพื่อน อยู่ไหนคะ ถูกไหมคะ
ถู
ถ
กู
กอ่ะปรบมือให้มะขามหน่อยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ต่อไป เลขน้องออนิวค่ะเลขสามอยู่ไหนเลขสามอยู่ไหน
เลขสามก็เร็ว
อยู่ไหนคะ อ๋อถูกต้องอ่ะต่อไปอย่าเพิ่งอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดินมาเดี๋ยวคุณครูถามอีก อยู่เลข เลขแปดอยู่ไหน
มา
เลขแปดอยู่ไหน
วันนี้สองพัน น้ำมันเล็กเอง
เลขแปดถูกต้องไหมคะ
ไม่
ไม่ใช่อ่ะเลขแปดเหมือนกับ snowman เลขไหนโอเคถูกต้องอ่ะต่อไป เลขสี่ค่ะเลขสี่
เลข
เลขสี่อยู่ไหนคะ ห้ามบอกนะห้ามบอกกันนะห้ามบอกกันนะ เลขสี่เหมือนอะไรนะ
น้ำที่ตัวเรือใบ
อ่ะเหมือนเรือใบอ่ะถูกต้องอ่ะปรบมือให้ออนิวหน่อยค่ะ
ตัวโน่น้ำที่ตัวโน่
ต่อไปอ่ะน้องเบลบ้าง
ไม่ใช่
น้องเบล
นก
เลขสองอยู่ไหนเลขสองอยู่ไหนโอ้ถูกไหมคะ
ถูก
ถูก เลขห้าอยู่ไหนเลขโอ้เก่งมากเลขสิบอยู่ไหนเลขสิบโอ้เก่งมากปรบมือให้น้องเบลหน่อยค่ะ มา ต่อไป น้องภูริบ้าง
คุณครูแล้วคุณดีจะชี้ถูกว่า
นะภูริอ่าต่อไปภูริ เลข หกอยู่ไหนเลขหกอยู่ไหน ว้ายถูกต้องไหมคะ
ไม่ เลขเก้า
เลขหกอยู่สีอะไร
เลขน้ำเงิน
อ่า อยู่สีน้ำเงิน อ่ะต่อไป
อันนี้สีฟ้า
เลขหนึ่งอยู่ไหน เลขหนึ่งอยู่ไหน เลขหนึ่งเหมือนเสาธงอ่ะอยู่ไหนคะ เลขหนึ่งเหมือนเสาธง โอ้ยถูกต้องไหมคะ
ทำไมเลขสอ ง
เลขสอง เลขหนึ่งสีอะไรคะ
สีแดง
เลขหนึ่งสีแดง สีแดงอยู่ตรงไหนลูก
วันนี้เรื่อง เออน้อง
นี่ไง เลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะปรบมือให้ภูริหน่อยค่ะ
ว่าแล้ววันนี้ที่ไปเจอ
ต่อไปเอามะขามอีกรอบหนึ่งอ่ามะขามอีกรอบหนึ่งนะคะ
อันนี้ได้สามลูก
ต่อไป
อันนี้ได้สอง
เลขสองอยู่ไหน เลขสองอยู่ไหน
ขนาดยังไม่ได้เลย
ไม่บอกนะคะ เราจะไม่บอกเพื่อน เลขสองอยู่ตรงไหนคะ
ไม่ต้องบอกนะโตโน่ห้ามบอก
เงียบเงียบไว้ ลุ้นลุ้น
ถู
โอ้
ก
ถูกอ่ะปรบมือให้มะค่ะ เลขสี่ค่ะ
เมื่อกี้คุณครูพูดว่าเลขสามแต่มาขับไปที่เลขสอง
เลขสี่ อ่า ถูกไหมคะ
ถูก
เลขหกค่ะ เลขหก
แล้วก็ถึงยาวกันไปแล้ว เอ๋ เลขเจ็ด
ไม่บอกไม่บอก เงียบเงียบไปเลย เลขหกค่ะ เลขหก มั่นใจถ้ามั่นใจแล้วชี้เลยค่ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเพื่อนลุ้นอยู่นะนี่
อย่าหัวเราะเพื่อนเด้อ
นับแล้วนะ รีบตัดสินใจนะหนึ
ไม่ใช่อย่าหัวเราะเพื่อ่น
ง สอง สาม ถูกไหมคะ
ถูกถู
ถูก
ก
อ่า ต่อไป
น้องก้าวยังไม่ได้
เลข แปดค่ะ
ถู
อ๋อ ถูกต้อง เก่งมาก
กน้องก้าว
เลขเก้าค่ะ อ่า เก่งมาก ปรบมือให้มะขามหน่อยค่ะ
เลขเก้าค่ะ
มา
น่ายังไม่ได้เลย
ต่อไป อ่ะมะนาวบ้าง